ท่ามกลางบรรยากาศที่ ท้องทุ่ง อันอบอุ่นได้ นำคณะผู้ประสานการปฏิบัติงานโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มทฤษฎีใหม่มาเยี่ยม ชม ฟาร์มของ ท่านอดีตผู้ใหญ่บำรุงวิถีชีวิตของท่านนะครับอยู่ ตามแนว ปราชญ์พระราชานะครับอยู่อย่างพอเพียงมีกิจกรรมหลายอย่างครับวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงหมู ด้วยหญ้า เลี้ยง วัวควายนะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับนี่เป็นความสุขที่แท้จริงของพี่น้องเกษตรกรที่ ที่ทำตรงนี้นะครับนะอยู่กันอย่างมีความสุข
ครับสวัสดีครับผมนายบำรุงหลิ่งกระโทกครับอดีตผู้ใหญ่บ้านเนาะหมู่แปดแล้วก็หมู่ยี่สิบนะสองหมู่เนาะ ครับก็ครับหลังจากเกษียณอายุนะครับการทำงานของส่วนราชการเนาะ ก็มาเลี้ยงแบบปรัชญาของ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็ เลี้ยงวัว นะครับ แล้วก็ควาย เป็ดไก่นะครับแล้วก็หมู เลี้ยงหมูด้วยหญ้า เนเปียนะครับ อ่าก็ ก็ไม่ต้องใช้หัวอาหาร เยอะนะครับใช้แบบประหยัดประหยัดนะครับก็ เลี้ยง ก็ลองทำดูก็เห็นเขาทำมาสำเร็จนะครับก็ลองดูนะครับอของตำบลโคกกระชายแล้วครับแล้วก็ คิดว่าจะ ประสานต่อไปจนนะครับจนให้เป็น แบบอย่างนะครับแล้วก็เป็นเป็นตัวอย่างของของ ของกลุ่มของตำบลของเรานะครับก็ให้ดูกันนะครับเนาะก็ค่อยดูว่าจะสำเร็จหรือไม่เนาะ
เดี๋ยวถามผู้ใหญ่นิดหนึ่งครับว่าจุดเริ่มต้นที่เริ่มต้น ที่ตั้งใจมาทำตรงนี้เนี่ยคิดยังไงฮะถึง ถึงทำโน่นทำนี่นะฮะ นะ
คิด ครับพอเกษียณอายุราชการแล้วเนาะเกษียณจากการเป็นผู้ใหญ่แล้วมีเวลาว่างนะครับพอมีเวลาว่างแล้วก็จะทำอย่างไร จะทำยังไงที่ว่าจะอยู่กับ ธรรมชาติที่ให้ให้มีให้สอดคล้องแบบประหยัดและให้ให้เราอยู่รอดให้อยู่ได้ให้เหมือน เหมือนเหมือนคนอื่นเขานะครับก็ มา หาช่องทางทำนะครับก็เอาครั้งแรกเลยเอาวัวมา วัวมานี่หนึ่งปีนะครับจะออกลูกหนึ่งตัว นะแล้วก็เอาควายมา <laughs> เอาควายมาอีกนะครับ มันก็หนึ่งปีจะออกลูกหนึ่งตัว มันก็ ไม่พอนะไม่พอคราวนี้นะครับไป ไปดูงานนะครับ ไปศึกษาดูงานก็บอกว่าเลี้ยงหมูด้วยหญ้าเนี่ยเปียผมบอกว่าเลี้ยงหมูเนี่ยผมไม่เอาเลย
อืม
หันหน้าหนีแล้วเพราะผมเคยเลี้ยงมาแล้วนี่เคยขาดทุนมาแล้วครับ
ขาดทุนมาแล้ว
สามสิบตัวนี่
ครับ
ค่าหัวอาหารนี่แสนห้าเลยนะครับเงินสดจ่ายแสนห้าเลยนะค่าหัวอาหารค่าลูกหมูอีก ห้าหมื่นนะครับตกไปสองแสนขายได้สองแสนกว่านิดหน่อยนะครับ ก็เลย
แทบไม่มีกำไร
ไม่แทบไม่มีกำไรเลยครับตัวแรกนะครับกำไรตัวแรกเนาะหมูอย่างมากสามสิบตัวจะมีกำไรสามตัวตัวที่หนึ่งนะครับอย่างกีฬาหมู่บ้าน
อืม
ให้ไปฟรีนะครับตัวที่สองก็ศูนย์เด็กเล็ก
อืม
ก็ให้ไปฟรีนะครับหมูสามสองตัวแล้วนะ
ครับ
ตัวที่สามคนแก่นะครับ ตายในหมู่บ้านไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีฌาปนกิจก็ให้ไปฟรีหมดเลยครับเลี้ยงหมู
ก็ไม่มีกำไร
ไม่มีกำไรอะไรเลยเลี้ยงฟรีนะครับคือ
แต่ แต่เป็นได้ความสุขใจเนาะเออนี่ที่ได้ให้
ข้าได้ความสุขใจสุขใจที่ให้นะครับก็นี่ไปก็บอกว่าเลี้ยงหมูได้ยากนะเลี้ยงหมูได้ยากมันเป็นไปได้หรือ
เชื่อเขาไหมทีแรก
ที่แรกไม่เชื่อครับต้องไปดูด้วยตาเจ้าของ
อืม ครับ
ก็บอกว่าถ้าไปไปดู ผมก็เป็นไปไม่ได้หรอกมีแต่วัวแต่ควายกินหญ้าเนาะไอ้หมูมากินหญ้าเป็นไปได้ไงก็ไปดู ไปดูไปดูในฟาร์มเขาก็ก็เหมือนหมูเราธรรมดาเอ๊ะมันใช่นี่
ไม่คิดว่าจะเป็น หมูชนิดอื่นเป็นหมูป่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครั้งแรกอาจจะคิดอย่างนั้นไหม
ครับผมคิดว่าหมูในในความรู้สึกผมหมูกินหญ้าจะเป็นหมูป่าตัวดำๆตัวเล็กๆนะครับคิดว่าเป็นหมูอย่างเงี้ยคิดว่าในใจนะมันเคยจะมีใครซื้อแล้วจะหาตลาดที่ไหน
อ่า
เขาบอกสองครั้งสามครั้งไปดูก็ไปดูไปดูเอาไปเห็นเขาว่ากินหญ้ากินหญ้าอะไรหญ้าเนเปียมันใช่หรือเปล่า อ่าก็ไปดูไปดูหญ้าไปดูกินขี้หมู
ครับ
<laughs> ไปดู
เริ่มมากี่ปีแล้วคะเริ่ม
ก็เริ่มอยู่ยังยังไม่พอปีครับตอนนี้ก็เอามามาเลี้ยง
เริ่ม ทำ อ๋อ
อ่าแม่พันธุ์อยู่นะครับก็หนึ่งตอนนี้ ไอ้เลี้ยงกำลังท้องอยู่กับสี่สี่สี่แม่นะครับก็ลอง นะ กำลังขยาย
หลังจากไปดูงานนี่คิดว่าข้อดีมันมีอะไรบ้างครับไอ้ไอ้เลี้ยงหมูได้ยาเนี่ย
ข้อข้อดีหนึ่งนะครับ
มีข้อดี
หนึ่งประหยัดต้นทุนกับสองขี้ไม่เหม็นนะครับขี้เข้าไปขี้ไม่เหม็นแมงวันไม่มีแมลงวันไม่มีไม่รบกวนเออเข้าท่าดีนะแล้วก็ ที่เขาไปตรวจนะครับก็ที่ฟาร์มใหญ่ก็บอกว่ามันปลอดจากสารพิษนะครับสารเล็กเนี่ยแดงไม่มี
อืมใช่ครับนี่เป็นข้อดี
นะครับ ครับ ครับ สารเล็กเนี่ยแดงไม่มีแล้วก็ปลอดเป็นหมูปลอดสารพิษหมูกินหญ้าผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
แล้วเรื่องต้น ต้นทุนนะครับ เริ่มต้นทุนหลังจากที่ได้ดูงานมาแล้วมาลองลงมือทำ
ก็หัวอาหารกระสอบหนึ่งนะครับหัวอาหารกระสอบหนึ่งก็ ก็ เก็บเดือนนะครับเพราะว่าพอให้มันอย่างอย่างที่เห็นนะครับให้มัน ล่อๆมันนะครับ หญ้าใส่แล้วก็อาหารใส่หน่อยนะครับต้องต้องมีหัวอาหารหน่อยครับก็
เป็นหัวเชื้อ
เป็นหัวเชื้อ นั่นแหละ
แล้วลูกหมูที่ซื้อมาราคาแบบ
ตอนนี้ลูกหมูก็ไม่มีขายไม่มีจำหน่ายไม่พอกันนะครับแต่ว่าผมไปซื้อตอนนั้นมันยังไม่มีคนจองเยอะก็ตัวละหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่น
อ๋อ
หมื่นหกพันนะครับแต่เขารับรองเขามาผสมมาอะไรให้พร้อมเข้ามาผสมที่นี่นะครับแต่ว่าผสมมาที่ ที่ฟาร์มเขาเขากลัวจะมาแท่งมาอะไรมาตามเข้ามาที่นี่ ก็ มาผสมที่นี่เขาก็รับรองให้นะครับ ถ้าหาก ตอนนี้จ่ายไว้ตัวละหนึ่งหมื่นนะครับถ้าหากว่าไม่ถึง ถ้าลูกหมูตกหรือไม่ถึงสิบตัวเขาก็คิดลดหลั่นมาเขาก็เขาจะช่วยเขา <laughs> จะช่วย
และช่วงที่เอาหมูมาแรกๆให้หญ้ากินเนี่ย พฤติกรรมของหมูมันมีลักษณะอาการยังไงเหมือน ไม่รับกับอาหารที่
มา
ต้องฝึกไหมต้องฝึกไหมหรือ
เราให้ ฝึกต้องฝึกไหม
แต่แต่เขาฝึกมาแล้วครับเขาฝึกมาแล้วครับ
ก็ฝึกมาแล้วอ๋อ
อ๋อเขาฝึก
เขาฝึกมาแล้ว
มาถึงก็กินเลยกินอาหาร
กลับมาถึงกับปกติเลยแบบเขาบอก อ่าไอ้หญ้าสามส่วนหัวอาหารส่วนหนึ่งนะครับจะประหยัด
แล้วหญ้านี่ปลูกเองไหมคะหรือว่าซื้อมา
เนี่ย หญ้าหญ้าปลูกเอง
อ๋อปลูก
หญ้าหญ้าเนเปียยังปลูกเองได้นะครับหญ้าเนเปียหญ้าหวานอิสราเอลนี่ครับ
อืม
สองอย่างครับได้
อ๋อ
แต่เขาไม่แนะนำให้กินกล้วยต้นกล้วยต้นพะขมอะไรนี่ที่เราเลี้ยงกันแบบธรรมชาติ
เออ อืม อ๋อ
เขาไม่แนะนำ เพราะว่ามันเป็นถ้าเลี้ยงส่งมันเป็นไขมันเขาบอกงั้นเนาะในที่ฟาร์มเขา
แล้วปริมาณหญ้าที่เราปลูกกับหมูหนึ่งตัวนี่จะต้องใช้ประมาณกี่กอหรือประมาณกี่งาน
มันมันหญ้านี่ไม่ยากเลยครับหญ้านี่
ถ้าถ้าปลูกหญ้าสักงานหนึ่งเลี้ยงได้สักกี่ตัว
ครับ ผมไม่คงคงจะเป็นร้อยๆนะครับทั้งงานหนึ่งนะ
ครับ
อืม
ครับมันกินไม่เพียงครับ
ครับ
หญ้ากอหนึ่งเนี่ยจะ สี่ตัวห้าตัวหนึ่งกอเดียวมันเป็นกอมันกออ้อย
ครับ
นะ
ก็เป็นโอกาสดีที่
ครับ
ที่จะ แนะนำส่งเสริมให้ พี่น้องเกษตรกรได้มีทางเลือกนะครับเนาะ
ครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นการลงทุนที่ครั้งแรกอาจจะแพงนิดนึงที่ต้นต้นทุนเรื่องพันธุ์
ครับ
นะครับแต่การเลี้ยงหมูโดยทั่วไปถ้าเลี้ยงด้วยอาหารสัตว์ปกติเนี่ยต้นทุนอยู่ที่ค่าอาหารอยู่แล้ว
อ่า ค่าอาหาร
อันนี้เราก็เอาหญ้ามา ช่วยลดต้นทุน นะผมว่ามีกำไรแน่นอนอย่างนี้ นะครับแล้วเรื่องการตลาดเป็นไงครับคาดว่าจะมีปัญหาไหมตลาดมันจะไปขายตรงไหนเนี่ย
แต่แต่ตลาดเนี่ยแต่แต่ตอนนี้นะครับตอนนี้ตลาดไม่พอนะครับตอนนี้ขนาดฟาร์มยังสั่งจองเป็นข้ามปีเลย
นะ
อ๋อ
<laughs> ว่าว่าหมูอย่างนี้มันเพิ่งเคยเห็นเนาะหมูกินหญ้าเพิ่งเคยเห็นแล้วเขาก็ตื่นตัวเลี้ยงกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่พอกันนะครับงานก็จองส่วนมากอย่างหมูฟาร์มก็หมูของเราเนี่ยเขาจะจองหมูขายเขาจองหมูเราก่อนเพราะหมูเราไม่มีสารเร่งเนื้อแดงเนาะ
อืม ครับ ครับ
ก็ก็เป็นธรรมชาติแบบเนื้อวัวเนื้อควายเลยมันกินหญ้าเหมือนกันเลย
อืม
นะครับไปดูขี้ดิ
ครับผม
<laughs> เป็นอย่างนั้นนะครับว่า
ถ้าหากมีผู้สนใจมาศึกษาเรียนรู้นี่ทางผู้ใหญ่ได้เปิด ต้อนรับกับผู้ที่มาสนใจเรียนรู้ได้ไหมครับ
ครับก็ก็ได้ครับก็ต้องผ่านทางทางกลุ่มเกษตร
อ๋อ
มาทางทางนี้นะครับเพราะว่ามันก็
ครับผม
ต้องต้องเป็น ระบบระเบียบนะก็เนาะเพราะว่ามาทั่วๆไปผมก็ไม่อยากให้เข้าไปในในฟาร์มนะว่าฟาร์มฟาร์มเขานี่ถ้าจะไปเขาขออนุญาตเขานะครับ
ครับ อ๋อครับ
ก็มีสารอะไร
มัน เกี่ยวเนื่องกับเรื่องโรคด้วยเนาะ
ครับก็เกี่ยวเกี่ยวเนื่องกัน
ต่อไปในอนาคตก็ต้องตั้งเป็นกลุ่มเลี้ยงสุกร
นะ
นะครับ
ครับ
ขอที่อยู่ชัดๆถ้าเขาสนใจมา
ครับ
อ่า
ติดต่อได้ยังไง
ครับขอพูด
ครับ
มีเบอร์โทรไหม
ครับ อ่า
อย่างนี้นะฮะ
บ้านเลขที่หนึ่งครับ หมู่ยี่สิบ
ที่หนึ่งหมู่ยี่สิบ
ตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะครับ บ้านหนองโบด
หนองโบสถ์เนาะเบอร์โทรมีไหมครับท่านผู้ใหญ่
หนองโบดพัฒนา ศูนย์เบอร์โทรนะครับศูนย์แปดเจ็ด สองหกศูนย์ศูนย์ห้าสามสามครับ
ผู้ใหญ่บำรุงลิงกระโทก
ครับ
ครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณ
นาย
ท่านผู้ใหญ่บำรุงหนึ่งกระโทกนะครับที่ให้ข้อมูลเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรหรือผู้สนใจทั่วไปนะครับ
ครับก็
ติดต่อตาม
เอาขอบ
ขอขอบคุณสวัสดีผู้ใหญ่ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ
ครับผม
ค่ะ
ผมขอบคุณครับ
ครับ <laughs>